ครูเงาะมีเจ็ดชุดคำถามสนุกสนุกจะมาถามพวกเราทุกคนเพื่อให้เราเช็คว่าเราอยู่ type ไหน type ของคนที่สำเร็จแน่ๆชาตินี้กับอีกประเภทหนึ่งถ้ายังใช้เจ็ดชุดคำพูดนี้อยู่ไม่มีวันประสบความสำเร็จเริ่มเลยข้อที่หนึ่งคนที่มักไม่ประสบความสำเร็จคำพูดของเขาแสดงออกมาว่าพวกเขาเป็นกลุ่มผู้ไม่ใฝ่รู้คำพูดของกลุ่มผู้ไม่ใฝ่รู้มีอะไรเรียนเลยนักหนาเรื่องนี้รู้แล้วเรื่องนี้ต้องเรียนด้วยหรออะไรแบบนี้ค่ะซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ผิดนะการที่เราจะคิดแบบนั้นน่ะแต่มันผิดถ้าวันที่เราคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้คนที่ฉลาดกว่าเราเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าคุณมีชุดคำพูดฮีโร่จะมีคาถาที่หนึ่งเลยคาถาที่หนึ่งคือเป็นผู้รักการเรียนรู้เขาจะมีคำพูดเลยว่าเฮ้ยอยากรู้เรื่องนี้ว่ะอยากศึกษาเรื่องนี้เพิ่มทุกคนนะคะที่จะประสบความสำเร็จจะมีความใคร่รู้อยู่ในตัวเอง
อืม อืม คือเศรษฐีเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ จะเป็นคนที่ใช้ความรู้นำและเงินจะตามมา แต่คนส่วนใหญ่อะวิ่งตามเงิน จำไว้เลยนะครับ ความรู้เรามีเท่าไหร่
อืม
รายได้เรามีเท่านั้น
ซึ่งย้ำนะคะความรู้ไม่เกี่ยวกับวุฒิเช่นอย่างสมมุติว่าคนเป็นชาวนา
ครับ
เขาอาจจะจบแค่ป สี่
ครับ
แต่เขาศึกษาด้านการเกษตรอย่างแท้จริงอ่ะ
อืม
เขาคือผู้มีความรู้ด้านการเกษตรแล้วถ้าเกิดเขาไปศึกษาเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องการตลาดอีกเขาก็สามารถทำการเกษตรของเขาแล้วก็ขายส่งออกโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
อืม
เห็นไหมคะว่าความรู้ของเขาจะทำให้เขามีฐานะมากยิ่งขึ้นอ่านะคะเราไปดูข้อสองข้อที่สองคือเป็นกูรูด้านยอมแพ้คำพูดของเขานะชุดคำพูดเหล่านี้ยากอะยอมแพ้ละไม่เอาละไม่ทำละทำไม่ได้อะเมื่อคุณพูดคำเหล่านี้ค่ะจิตของคุณจะสั่งให้ตัวเองเลยว่าหยุดทำต่อต่อมในสมองคุณจะหยุดการเรียนรู้ทันทีแล้วคุณต้องพูดว่าอะไรใครเป็นนักสู้ไม่ถอยชุดคำพูดของเขาจะเป็นแบบนี้ไม่เข้าใจก็ฝึกเอาลองใหม่เอาใหม่ขออีกสักตั้งหนึ่งโทมัสอาวาเอดิสันเนี่ยเขาประดิษฐ์หลอดไฟเนี่ยหลอดที่สำเร็จคือหลอดที่หมื่นนะ เก้าพัน กว่าครั้งคือล้มเหลวแต่เขาไม่เรียกว่าล้มเหลวเขาเรียกว่าการเรียนรู้เขาบอกว่าความอ่อนแอที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์คือคำว่ายอมแพ้สิ่งเดียวที่จะทำให้เรายิ่งใหญ่จริงๆได้คือคำว่าขออีกทีเพราะทุกครั้งมันคือขออีกทีไปเรื่อยๆจากหนึ่งไปสอง
อืม อืม
สองไปสาม สามไปสี่รู้อีกที เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วโบ๊ะหลอดที่มือถ้ามันอยู่บนเรื่องของเป้าหมายของคุณต่อให้คุณเจอความท้าทายคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายในชีวิตของคุณแต่คุณบอกว่าไม่เป็นไรลองขอใหม่ขออีกทีไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมหาความรู้ข้อสามค่ะข้อแม้ล้นหลามก็หนูจนนี่คะก็หนูไม่ฉลาดนี่คะก็หนูฐานะไม่ดีก็หนูไม่มีตระกูลส่งเสริมข้อแม้เยอะอะที่ที่จะทำให้ชีวิตไม่ไปต่อสู่เป้าหมายของเราค่ะ
ขอ อืม อืม ความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยโรงเรียน หรือตระกูลหรือฐานะ แน่นอนว่า คนที่มีฐานะดีมักจะมีโอกาส
อืม
ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จได้ง่าย แต่ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่มีสิ่งนี้จะทำอะไรแล้วไม่สำเร็จ
อืม เรามาดูคาถาฮีโร่บ้างค่ะลอยข้ามสู่เป้าหมายค่ะ
อืม
พวกนี้เขาจะไม่มองที่ปัญหาเขาไม่ได้มองที่กำแพงที่บังเขาแต่เขารู้ว่าหลังกำแพงมันมีเป้าหมายของเขาเขาจะถอยออกมาเพื่อที่จะกระโดดข้ามกำแพงสมมุตินะฉันอยากทำงานบริษัทต่างชาติอ่ะก็วันนี้ฉันไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กเออรู้แล้วแต่ฉันจะไปไง
อืม
คือคนพวกนี้ไม่มองปัญหาเขามองปลายทางคำพูดของเขาที่ติดปากคือฉันจะทำสิ่งนี้ให้ได้ไปต่อนะคะข้อที่สี่คืออะไรรู้ไหมตั้งคำถามไม่ฉลาดเมื่อคุณถามสิ่งนั้นไปแล้วความรู้คุณเท่าเดิมอ่ะ
อืม
เนี่ยเขาเรียกว่าคำถามไม่ฉลาดหรืออาจจะเป็นความรู้ที่ได้มาแต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะเช่นไปถามป้าข้างบ้านว่าป้าป้าหนูร้องเพลงเพราะไหมแล้วป้าข้างบ้านเป็นนักร้องเหรอเปล่าค่ะขายหมูปิ้งเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยผิดแล้วแต่ถ้าหนูอยากทำกิจการหมูปิ้งถามป้าข้างบ้านอย่างเงี้ยถูกเรามาดูคำถามฮีโร่ใช้คำถามที่ฉลาดนะนี่คือคู่ตรงข้ามกันเช่นเราอาจจะถามว่าครูสมมติว่าหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยหนูต้องเจอไอ้ภาวะแบบเนี้ย
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้หนูเครียดมากเลยค่ะครูขาไม่มีความสุขในการเรียนครูช่วยแนะนำวิธีที่จะทำให้หนูเนี่ยอยู่กับมันได้อย่างดีได้ไหมคะคำถามมันจะพุ่งออกไปสู่เป้าหมายปลายทางเสมอ
อืม
ฉะนั้นถ้าวันนี้คุณติดอยู่ตรงไหนให้ถามว่าตัวเองอยากได้อะไร
อืม
แล้วตั้งคำถามไปสู่เป้าหมายนั้น
ผมมีมีวิธีที่จะให้เราเนี่ยหัดเป็นคนเอ่อตั้งคำถามที่ถูกต้อง ผมได้เรียนรู้วิชาการตั้งคำถามเหล่านี้จากหนังสือ ทุกคนที่มาเขียนเรื่องชีวิตตัวเองหรือความสำเร็จเนี่ยจุดเปลี่ยนของเขาแต่ละคนอ่ะมักจะมีคำถามอยู่ มันจะเป็นคำถามเสมอเลยว่าฉันจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอีกแค่ไหน
อืม
มีอะไรที่ฉันจะทำได้อีก ซึ่งคำถามพวกนี้มันทำให้เรา move ไปข้างหน้ามากขึ้น
ใช่
ได้ชัดขึ้น อืม
อ่าไปต่อนะข้อห้าคือเก่งกาจการบ่นแล้วครูขอเพิ่มนะคำว่าบ่นเนี่ยมันคือบ่นก่นด่าโทษเช่นเนี่ยไอ้นั่นมันเลวอย่างนี้เนี่ยที่ชีวิตกูเป็นแบบนี้เพราะไอ้คนนั่นมันเป็นอย่างนี้เพราะไอ้คนนี้มันเป็นอย่างนั้นไม่ผิดนะถ้าคุณอยากจะโทษก็ก็โทษได้ก็ถ้าทำแล้วสบายใจก็อาจจะได้แค่ระดับสบายใจซึ่งสบายใจจริงหรือเปล่าฉะนั้นนะคะเราหยุดตรงนี้แล้วพาตัวเองไปสู่
อืม อืม
mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จรู้ชัดรับผิดชอบกลุ่มนี้จะเป็นคนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองสังเกตดีๆคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะยืดอกรับผิดชอบได้หมดว่าเรื่องนี้ฉันรับผิดชอบแต่ไม่ใช่รับแต่ผิดอย่างเดียวนะชอบก็รับ
อืม อืม
คือเราต้องแบบเออเอ้ยนี่มันอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของฉันตรงนี้อันไหนที่นอกเหนือความรับผิดชอบเราก็ไม่ต้องเอามานั่งแบกไปต่อข้อหกนะคะดูถูกตนเป็นนิสัยหนูทำไม่ได้หนูหัวไม่ดีหนูไม่เก่ง โอ้ยฉันทำไม่ได้หรอกเวลาที่เราใส่ตัวเองแบบนี้ค่ะ
อืม
มันยิ่งสะกดจิตมันเป็นการแปะป้ายลงไปที่จิตตัวเองว่าฉันเป็นคนแบบนั้น
ครับ อืม
ซึ่งอันนี้ไม่ได้เลยนะคะคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมอบกำลังใจให้ตนค่ะเขาจะเป็นคนที่บอกตัวเองเสมอว่า เอาใหม่ฉันเชื่อว่าแกทำได้ฉันเชื่อในศักยภาพแก เขาจะเห็นความดีเขาจะเห็นความสามารถของตัวเองไม่เอาตัวเองมาเหยียบย่ำซ้ำเติม
อืม
วนอยู่กับเรื่องราวในอดีตครูครั้งนั้นหนูพลาดหนูไม่น่าพูดคำนี้กับเขาเลย เราทุกคนล้วนทำดีที่สุดเท่าที่ความรู้ความสามารถ ทางสติปัญญาและจิตใจของเรามีในวันนั้นเรียนรู้ซะว่าเราใช้อารมณ์เนี่ยควบคุม พฤติกรรมเราแล้วเราไม่ชอบตัวเองงั้นเราก็ฝึกเรื่องอารมณ์ซะและข้อสุดท้ายมาแล้วค่ะกลุ่มคนล้มเหลวจะเป็นกลุ่มเอาแต่ได้ไม่แบ่งปันเราจะเข้าใจว่า เฮ้ยเราต้องรวยก่อนสิเราถึงจะให้คนอื่นได้
อืม
ไม่ใช่เลยนะคะเราลองสังเกตในโลกนี้มันเป็นโลกแห่งขั้วตรงข้ามเสมอมีน้ำขึ้นน้ำลงถูกไหมคะมีพระอาทิตย์มีพระจันทร์
อืม ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องไปด้วยกันแบบนี้แต่ก่อนที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ย เราต้องให้ออกไปก่อนทีนี้คำว่าให้ไม่ได้แปลว่าเราต้องให้เป็นเงินถ้าเราไม่มีเงินเราให้สิ่งที่เรามีสิมีความรู้ให้ความรู้
ครับ
มีรอยยิ้มให้รอยยิ้ม
อืม
อ่ามีความปรารถนาดีให้ความปรารถนาดีต่อกันแต่ย้ำไม่ได้ให้หวังผลให้นี่คือให้เพื่อให้เลยต้องเป็นคนมีจิตเพื่อให้คนที่จะประสบความสำเร็จหรือ hero mindset เขาจะมีความเป็นคนเอื้อเฟื้อในหัวใจคนกลุ่มนี้ค่ะคำติดปากของเขาคือสมมุติเขาไปเรียนรู้อะไรดีๆมาเฮ้ยอยากให้คนอื่นได้เหมือนเราจังเลยอะทำค้าขายก็เฮ้ยอยากให้ลูกค้าได้ของดีๆอะ
อืม
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากให้พวกเราอยู่บนฐานเลี้ยงบนฐานของจิตเลยเลิกใช้คำพูดที่ว่า แล้วที่นั่นให้อะไรเราทำไปเพื่ออะไรทำแล้วได้อะไรทำแล้วก็เท่าเดิม
ครับ
คำพวกนี้จะทำให้เราค่ะไม่ไปไหนจริงๆทวนนะคะข้อของฝั่งตัวโกงนะคะหนึ่งเป็นผู้ไม่ใฝ่รู้
อืม
สองเป็นกูรูด้านยอมแพ้
อืม
สาม ข้อแม้ล้นหลาม
อืม
สี่ตั้งคำถามไม่ฉลาด
อืม
ห้าเก่งกาจการบ่น
ครับ
หกดูถูกตนเป็นนิสัย
อืม
เจ็ดเอาแต่ได้ไม่แบ่งปัน
โอ้โฮ นี่ลบเลยนะ
ส่วนใครมีเจ็ดบวกบวกหนึ่ง รักการเรียนรู้
อืม
บวกสองเป็นนักสู้ไม่ถอย
อืม
บวกสามลอยข้ามสู่เป้าหมายบวกสี่ใช้คำถามฉลาด
อืม
บวกห้า รู้ชัดรับผิดชอบ
อืม
บวกหกมอบกำลังใจตน บวกเจ็ดเป็นคนเอื้อเฟื้อในหัวใจ ติดตามความรู้ดีๆทุกเช้าเวลา แปดนาฬิกานะคะทาง ไลน์ แอด แอท ครูเงาะ Official หรือทาง Facebook ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุ แล้วก็ทาง YouTube ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุค่ะ